อาผ่อครับ ทำไมผู้ชายต้องบวช แล้วทำไมข้างบ้านจัดงานบวชใหญ่ๆ มากเลยครับ งานบวชใหญ่เป็นประเพณีของชาวบ้าน เพื่อบอกบุญให้ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านมาร่วมอนุโมทนา แต่แท้จริงแล้ว การบวชมีคุณค่าที่ใจ ไม่ว่าจะจัดใหญ่หรือเล็ก การบวชคือการเดินตามทางพระพุทธเจ้า ฝึกใจให้สงบ มีศีล มีธรรม ทำความดี ถ้าบวชด้วยศรัทธาก็เป็นบุญทั้งนั้น ยังเป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยจ้ะเทียนเป่า การบวชจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้ยังไงครับอาผ่อ เพราะลูกชายยอมละความสุขทางโลก การบวชคือการยกพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ทางใจ เพราะท่านได้เห็นลูกชายเป็นพระ แม้เพียงช่วงเวลาเดียว ก็ถือว่าโลกได้ทดแทนบุญคุณแล้วจ้ะ แล้วถ้าเทียนเป่าบวชจะทดแทนบุญคุณอาผ่อด้วยไหมครับ ได้สิจ๊ะ บุญจากการบวชแบ่งให้ใครก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เรารักและเคยดูแลเรา ถ้าเทียนเป่าบวช อาผ่อก็จะได้บุญด้วยแน่นอน